สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับ เช้านี้ คุณแม่เขียว นิมนต์พระ มาทำบุญตักบาตรที่หน้าบ้าน เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย และ ลูกดวงแม่เขียวทั้งหลาย ที่ดูดวงออนไลน์กับแม่เขียว
แม่เขียวนั้นเป็นคนที่ทำ YouTube เรื่องของดวงด้วยช่องกลินนี่ Channel แล้วก็รับดูดวงทางออนไลน์ด้วย แล้วเงินส่วนหนึ่งที่ได้จากค่าครูนั้นแม่เขียวก็จะแบ่งออกเป็น คนละ10 บาทเอาไว้ทำบุญทำทานอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของลูกดวงและลูกดวง โดยการอาจจะไปทำบุญปล่อยปลาหมายถึงว่าไปซื้อปลาหน้าเขียงจากตลาดสดแล้วก็ไปปล่อยในแม่น้ำหรืออาจจะตักบาตรเหมือนอย่างเช่นวันนี้ก็เช่นกันก็เอาใบ ดวงที่แม่เขียวดูดวงกับลูกดวงทั้งหลายก็ นำมาแล้วก็กรวดน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ถึง ลูกดวงทั้งหลายนะคะแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของลูกดวงทั้งหลายด้วยแม่เขียวจะทำลักษณะแบบนี้ตลอดแม้ว่าจะซื้อปลาไปปล่อยแม่เขียวก็จะนำใบดวงนั้นไปปล่อยพร้อมปลาพร้อมกับอุทิศส่วนบุญกุศล มากรวดน้ำที่บ้านด้วยแล้วก็กรวดน้ำตอนปล่อยด้วยบอกว่าให้มีชีวิตที่ราบรื่นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีความสุขมีความสุขมีความเจริญมีความร่มรื่นร่มเย็นมีแต่สิ่งดีๆในชีวิตถ้าสิ่งใดที่ล่วงเกินไปไม่ว่าจะเป็นกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมหรืออะไรก็ตามแต่แม่เขียวก็ขออโหสิกรรมอย่าได้จองเวรจองกรรมและขอให้ลูกดวงและเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของลูกดวงจะมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปแม่เขียวก็บอกกล่าวแบบนั้นบางทีก็ชวนพวกพี่แบงก์กับพี่บอสเขาไปช่วยกัน ทำบุญทำทานด้วยไปช่วยกัน ถ่ายคลิปหรือทำวิดีโอไว้สำหรับมาลงใน YouTube ด้วยนะคะบางครั้งก็เป็นแบบนั้นหรือบางครั้งก็ พี่แบงก์กับพี่บอสก็ ซื้อคนละตัวสองตัวไปปล่อยด้วยก็ทำบุญร่วมไปด้วยในนั้นนะคะบางทีแม่เขียวก็ทำไปด้วยลักษณะแบบนี้ก็มีนะคะ ซึ่งในวันนี้แม่เขียวก็ไปนิมนต์พระมาจากสำนักสงฆ์ที่ข้างหน้าโครงการเคหะนะคะเข้าไปไม่ไกลเท่าไหร่ไปนิมนต์มา3 รูปนะคะแล้วก็ องค์ที่เดินนำหน้านั้นเป็นองค์ที่พี่แบงค์เคยไปบวชที่สำนักสงฆ์นั้นแล้วก็รู้จักกับพี่แบงค์ด้วยก็เลยไปนิมนต์มาที่บ้านเพราะว่า เคยบอก พระองค์นั้นว่า บ้านอยู่ตรงนี้ นิมนต์เชิญเข้ามานะคะเพราะว่าพระสามองค์นี้จะเข้ามาในโครงการนี้ทุกวันเหมือนกันนะคะแต่บางครั้งก็มาสององค์แต่วันนี้แม่เขียวไปนิมนต์สามองค์นะคะแล้วก็คนอีกตรงข้ามบ้านเขาก็เห็นแม่เขียวทำบุญเขาก็เลย ใส่ซองอุทิศบุญกุศลทำบุญไปด้วยนะคะ ส่วนเรามาต่อกันที่ บ้านของ ปุกปุยแล้วก็โอป้าเลยนะคะบ้านของปุกปุยและโอป้าเนี่ยเขาเลี้ยงปลาดุกด้วยนะคะมีปลาดุก ที่เขาเลี้ยงในอ่างแก้วนะคะ เป็นแก้วแบบ ตู้ปลาแล้วก็เป็น แบบก่อปูนซีเมนต์อะไรขึ้นมาแบบนี้ค่ะ เขาเลี้ยงปลาดุกไว้ บ้านนี้เขาสามารถที่จะ จัดสรรบริเวณบ้านปลูกผักแล้วก็เลี้ยงปลาไปในตัวนะคะ ส่วนเจ้าของบ้านเขาก็ไปรับจ้างมอเตอร์ไซค์เป็นวินมอเตอร์ไซค์ส่วนแม่บ้านก็ไปขายของในตลาดบ้านนี้เขาขยันนะคะมีลูกหมาน่ารักด้วยชิสุกับ โกลเด้นนะคะแล้วก็แม่สีนวลปุกปุยกับโอป้านั่นเองนะคะแม่เขียวก็ขออนุญาตพวกเขามาขอถ่ายทุกวันเลยนะคะพวกเขาก็โอเคกับแม่เขียวส่วนมากก็แต่ บางครั้งก็ มีนกด้วยนะคะนกกรงหัวจุกด้วยสองตัวอยู่ในกรงนะคะ แม่เขียวก็เอาขนมมาล่ออีกตามเคยนะครับปุกกะปุยปุกกะปุยอยากจะกินไหนอะแม่เขียวปุกกะปุยอยากจะกินแล้วอะ ปุกกะปุยอยากนานแล้วอะรออยู่แม่เขียวมัวแต่ชมวิวอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปชมหรอกไอ้นกกรงกระจุกอะแม่เขียวมาชมผมดีกว่า
โอป้าด้วยโอป้าด้วยโอป้ารออยู่
นี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่เขียวก็เอามาให้แล้วไง กินก็ไปสิลูกกินก็ไปแม่บอกแล้วสัญญาแล้วว่าจะเอามาให้ทุกวันครับผมแต่ว่า ปุกปุยอยากกินเยอะๆอ่ะปุกปุยอยากมากเลยอ่ะ ปุกปุยชอบอ่ะของที่แม่เขียวเอามาให้อ่ะปุกปุยกินอย่างอร่อยอร่อยเลยดูสิครับดูสิครับปุกปุยชอบมากเลย
โอป้าก็ชอบด้วยชอบมากจริงๆอะไรที่แม่เขียวเอามาให้อร่อยมากจริงๆเลยครับอร่อยทุกอย่างเลยที่แม่เขียวเอามาให้นะครับโอ้ยแม่เขียวครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับแม่เขียวครับโอ้ยขอบคุณจริงๆเลย
ครับผมปุกปุยก็ขอบคุณมากนะคะแม่เขียวครับโอ้ยผมอยากกินอีกแต่ว่าโอ้ยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
ผมด้วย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 โอป้าด้วยนะครับผมก็อยากกินอีกอยากกินอีกแม่เขียวเอามาเลยโยนมาเลยผมกินหมดเลยเกลี้ยงเลยครับ นะครับนะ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 ขออีกนะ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  นะแม่เขียวนะ นะแม่เขียวโอป้าอยากกินอีกอ่ะ โอป้าอยากกินอีก
แล้วผมนะคะปุกปุยด้วยอ่ะปุกปุยก็อยากกินด้วยเหมือนกันอ่ะ หน่อยอ่ะให้แต่พี่โอป้าปุกปุยเอ้ยปุกปุยด้วยสิโอ้ยแม่เขียวเนี่ย ใจดีจังเลย
ปุกปุยอยากกินคนเดียวสิ ให้โอป้าบ้าง
พี่โอป้านั่นแหละกินคนเดียวไม่เขียวให้พี่โอป้ามากกว่าปุกปุยซะอีก
ปุกปุยดูสิ แม่เขียวไม่ได้โยนให้มากเท่าไหร่นี่ดูแต่แม่เขียวกลับแล้วเห็นไหมอ่ะ
ปุกปุยยังไม่อิ่มเลยแม่เขียวไปซะแล้วอ่ะ แม่เขียวบอกพ่อเราให้ปล่อยหน่อยสิ เราอยากจะออกมาข้างนอกอ่ะ เห็นไหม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 บอกแล้วนี่ไงถ้าแม่เขียวบอกอ่ะปุกปุยกับโอป้าได้ออกมาเล่นข้างนอกเห็นไหมอ่ะ เห็นไหมอ่ะเห็นไหมอ่ะเขาสงสารแม่เขียวอ่ะก็อยากให้แม่เขียวได้ถ่ายวิดีโอเอ้ยเขาใจดีกับแม่เขียวด้วยเนาะโอ้ยเวลาแม่เขียวบอกอะไรอ่ะเขาจะทำตามทุกอย่างเลยโอ้ยดีมากเลยนะโอ้ยเราได้สดชื่นสดใสเราได้สนโอ้เรามีความสุขมากเลยมากจริงๆด้วยโอ้ยเหมือนแต่ว่า เข้าบ้านได้แล้วครับ <laughs> คุณพ่อเชิญแล้วครับเข้าบ้านสิครับ ออกมาไม่นานเชิญครับเชิญครับ มากินปลาต้องโกของพ่อต่อเลยครับ เรามาดูพี่ อิปโปโปเตมัสกันต่อนะครับ วันนี้พี่อิปโปโปเตมัสก็ รู้สึกว่าจะรื่นเริงขึ้นสักนิดแล้วนะครับจากเมื่อวานนอนซึมเศร้าอยู่ไม่รู้ว่าเป็นคิดถึงเพราะพี่ตัวโปรดหรือเปล่าไม่เห็นพี่ตัวโปรดมา 2-3 วัน แล้วก็เลยซึมสงสัยคิดถึงพี่แน่เลยพี่ตัวโปรดอ่ะ แต่วันนี้ก็เริ่มกระยับกระเยื่อนเคลื่อนไหวแล้วก็มี การรื่นเริงขึ้นบ้างแล้วสงสัยหายคิดถึงบ้างแล้วมั้งทำใจแล้วมั้งว่าพี่ตัวโปรดคงจะ ถูกจับขังแน่นอนเพราะว่า3 วันนี้แล้ว
ต้องทำใจนะ ทำใจไว้ก่อนเพราะว่ายังไงก็เราก็ไม่ได้เป็นพี่น้องท้องเดียวกันนะ เป็นแค่ลูกพี่ลูกน้องกันเขาไม่ถูกกันเขาก็จับขังแยกเรากันก็เหมือนกัน เราเป็นหมามันเกี่ยวอะไรกันเนาะกับคนกับมนุษย์เนี่ย มนุษย์ไม่ถูกกันแล้วหมามันไม่ถูกกันได้ไงอ่ะ ที่จริงน่าจะปล่อยนะ หมามันก็เล่นของหมามันไม่เกี่ยวกับคนเลย
ครับครับปังปังก็ว่าแบบนั้นเลยนะครับ มนุษย์นี่ก็แปลกนะครับ มนุษย์เขาไม่ถูกกัน แล้วทำไมต้องมาให้หมา ให้เจ้าไอ้พี่ตัวโปรด ถูกขังด้วยล่ะครับพี่ตัวโปรด หรือว่าพี่ตัวโปรดไปทำความผิดอะไรไว้ ปังปังก็ ไม่รู้เหมือนกันเนาะ
เฮงเฮงก็ว่าเหมือนกันเอาพี่นำโชคอะไม่ใช่เฮง แม่เขียวนี่ดูผิดทุกทีเลย
พี่นำโชคว่าพี่ตัวโปรดน่ะ ถ้าทำตัวแบบไม่สนมากอ่ะ สงสัยคงจะไม่โดนจับ นี่แม่เขียวเอาอะไรมาให้พวกเราเนี่ย แม่เขียวเอาอะไรพวกเราเอ่ย แม่เขียวอยากจะ เอาขนมของกินมาให้พวกเราใช่ไหมอ่ะ แล้วทำไมปิดประตูใช่ล่ะเอาไปให้แม่รวยก่อนใช่ไหมแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาให้พวกเราใช่ไหมคะแม่เขียว แต่ว่าเมื่อกี้อ่ะ แม่เขียวก็เอาไปให้เราเล่ารอบนึงแล้วดีนาข้างในบ้าน และตอนนี้ก็ปิดประตูให้แม่รวย ให้พวกเราก็เล่นข้างนอกไปเรื่อยๆนะ อยากเล่นอะไรก็เล่นไป แม่เขียวก็ปล่อยอิสระแล้ว ปังปังไป เราไปเล่นกันเถอะไป ปังปังว่าวันนี้เราเล่นอะไรดีนะ โอ้นู่นแม่เขียวไปแล้วแม่เขียวไปแล้วแม่เขียวปล่อยพวกเราอิสระแล้ว ตามไปดูสิแม่เขียวกำลังทำอะไรวันนี้รู้สึกว่ารีบเล่นจังเลย เรามาสังเกตบรรยากาศข้างนอกบ้างดีกว่านะ วันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ แล้วทำไมวันอาทิตย์นี้มันมีอะไรแปลกๆไหมวันนี้ รู้สึกว่ามันจะมีอะไรแปลกๆอ๋อรู้แล้วว่าทำไมแม่เขียวถึงรีบ ก็เพราะว่าวันนี้แม่เขียวจะทำบุญตักบาตรนั่นเอง แม่เขียวก็เลยแบบ ไม่ค่อยได้ หยอกเย้าหรือ ดูแลเราเท่าที่ควรนะก็ปล่อยให้เราเล่นตามประสาของเราไปสักพักหนึ่งก่อนให้แม่เขียวเสร็จธุระก่อนแล้วเดี๋ยวแม่เขียวก็ค่อยเรียกพวกเรากลับนะ เอาปล่อยพวกเราไปก่อนพวกเราไปไหนก็ไปเดี๋ยวสักพักแม่เขียวเสร็จธุระแล้วเดี๋ยวแม่เขียวก็จะมาเรียกกลับเองนะพี่ปังปังนะ อ๋อพี่ปังปังพี่ปังปังทำอะไรพี่ปังปัง ไปนอนเล่นบ้านเพื่อนอีกแล้วพี่ปังปัง ปังปัง เฮงเฮงเข้าบ้านแล้วเนี่ยอ๋อไม่ใช่บ้านหลังโน้นนะแต่เป็นบ้านพี่แบงค์ไง นี่เองมาสำรวจบ้านพี่แบงค์อ่ะ มีอะไรบ้าง เล่นอะไรได้บ้างของกินอ่ะมีไหม แล้วนี่ อะไรเนี่ย มีแมวด้วยแมวกวักนู่นพี่แบงค์กำลัง ไปออกกำลังกาย พี่แบงค์กำลังจะไปออกกำลังกายนู่น ไม่มีตัวโปรดเดี๋ยวนี้ตัวโปรดไม่มาคอยตามพี่แบงค์แล้ว พี่แบงค์ไปวิ่งได้สบายใจแล้วไม่กลัวพี่แบงค์ไม่กลัวตัวโปรดกระโจมใส่แล้ว ตัวโปรดนี่ก็แปลกนะทั้งที่รักพี่แบงค์แต่บางทีก็คือหมายความว่าอาจจะดีใจเป็นพิเศษที่เห็นพี่แบงค์ก็เลยกระโจมใส่แต่เล็บของ ตัวโปรดน่ะ มันยาวบางทีก็เลยกลายเป็นว่าข่วนพี่แบงค์ หรือบางทีปากของ ตัวโปรดอ่ะบางทีก็มา งับขาก็มีด้วยแม่ก็เคยโดน ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเนาะงับขาทำไมทั้งที่รู้ว่าแม่ก็ให้อาหารอยู่ประจำไม่เข้าใจนิสัยพี่ตัวโปรดหรือเป็นเพราะนิสัยพี่ตัวโปรดเป็นแบบนี้เขาก็เลยจับขังสำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้ามีอะไรจะแนะนำจะติชมหรือจะ คอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับทั้งคนติดตามใหม่คนติดตามเก่านะครับ สำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ